และวันนี้นะคะคุณผู้ฟังแชทชาโชว์ของเราค่ะที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะคะก็ได้พูดคุยนะคะกับสาวสวยเซ็กซี่คนนี้บอกเลยว่าเธอมาทีไรนี่มีแต่ความสุขสนุกสนานตลอดเลยนะคะนั่นก็คือพี่ลำยองหนองหินห่าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดีเจออยแล้วก็สวัสดีค่ะแฟนเพลงแฟนคลับลูกทุ่งรักไทยทุกคนนะคะ
ค่ะนะคะแหมมาทีไรนี่อย่างที่บอกนะว่าต้องมีความสนุกมาตั้งแต่แบบเพลงแรกเลยที่รู้จักกับลำยองเนี่ยเอาผัวไปเทิร์น
ใช่ค่ะ
<laughs> มันมากนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยนะคะเพลงเอาผัวไปเทิร์นนะคะพี่ลำยองออยอ่ะเข้าใจเป็นว่าเอาผัวไปเถอะเอาผัวไปเถอะตอนแรกที่ฟังอ่ะฟังเข้าใจเป็นแบบนั้น
เออ ใช่ไหมคะ อ๋อ
นะคะเป็นเพลงที่แบบฮอตฮิตมากนะคะหลังจากนั้นนี่ก็แต่ละเพลงนี่คือแบบ
ค่ะ
มันทั้งนั้นเลยนะคะ
มันทั้งนั้นด่าผัวทั้งนั้นเลยค่ะพยายามหลีกเลี่ยงงานเพลงที่ด่าผัวอยู่นะคะแต่ว่าก็
<laughs>
ไม่พ้นต้องกลับมาเรื่องเดิมอีกเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> มีแบบหอยกิบกี้นี่ก็มันมาก
มันมากค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังจำเนื้อเพลงไม่ได้นะ
สนุก มันเร็วมาก <laughs> มีเป๊ะเวอร์นะคะ
มันหลายหอยเกิน ค่ะ มีเปเวลอีกค่ะ
ค่ะหลายๆเพลงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยก็คือปล่อยมาในช่วงแบบว่าปลายปีแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เหมาะมากที่จะแบบไปเล่นกันแบบช่วงเทศกาลปีเก่าต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเพลงนั้นชื่อว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ เตรียมพับกบค่ะ
เตรียมพบกับหรือเปล่า
เตรียมพับกบค่ะ
เตรียมพบกับหรือเตรียมพบกับเอ้ย
<laughs>
<laughs> เริ่มงง
เตรียมพับกบ
เตรียมพับกบ
ใช่หลายคนก็คือเป็นคำผวนนั่นแหละค่ะเป็นเตรียมพบกับนั่นแหละค่ะพบกับความม่วนซื่น
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าโฆษกหน้าเวทีมักจะพูด
พูดผิดให้ตลก
ผิด ให้ตลกค่ะนั่นแหละค่ะ
แล้วก็เล่นมุกกันก็ไม่ถูกสักท่
ใช ใชี่ค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ
<laughs> จนมาเป็นแนวคิดในเพลงใหม่ล่าสุดของลำยองนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป้าหมายคือเขาอยากให้เป็นเพลงแนวสนุกสนาน
ค่ะ
แบบทุกวงดนตรีให้เอาไปใช้งานได้เลยแล้วก็
อืม
เหมือนกับแบบเหมือนเจ้าภาพจงเจริญเหมือนขอให้รวยอะไรประมาณนี้เพราะว่า
อ๋อค่ะ
นานแล้วที่ไม่ค่อยเห็นเพลงแบบนี้เกิดขึ้นแต่ส่วนมากก็จะมีแต่เพลงอกหักผิดหวังความรักอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่อันนี้เขาทางนโยบายของแกรมมี่ก็เลยว่าเราเอาเพลงประมาณนี้ดีกว่าไหมเพื่อที่จะให้วงดนตรีทุกๆวงสามารถใช้งานได้ประมาณนี้ค่ะ
อื ม ค่ะ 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 อืมนะคะในเนื้อเพลงนี้ก็มีการแบบว่าเหมือนอวยพงอวยพรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะนั่นแหละก็คือให้ทุกคนมีเงินไหลนองให้ทองไหลมาขอให้ร่ำรวยขอให้สุขสมหวังทุกๆสิ่งทุกๆอย่างประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อนะคะให้ถูกลอตเตอรี่
ใช่ค่ะ
โชคดีนะคะก็เลยเห่มาะที่จะแบบเปิดในช่วงเทศกาลปีใหม่
ใช ใช่ค่ะค่ะค่ะ
พอดีเลยนะคะซึ่งพอเพลงนี้ปล่อยออกไปเป็นยังไงบ้างคะพี่ลำยองแบบว่าแฟนๆเขาก็แบบมีแซวเรื่องชุดนี่ก็แซวกันเยอะนะ
แซวกันเยอะไปออกรายการไหนก็แซวค่ะแซวตากบขากบ
ตากบนะคะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ชม MV นะแนะนำว่าเข้าไปดูตากบนะคะตากบมี2ดวง
<laughs> ค่ะ ค่ะ <laughs> หรืออาจจะเห็นสี่ดวงก็เป็นไปได้
<laughs> เฮ้ยต้องดูดีๆนิดหนึ่งนะเออนะคะเป็นแบบเป็นเพลงสนุกนะคะที่เป็นสไตล์ของลำยองหนองหินห่าวเลย
<laughs> ต้องดูดีๆค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าได้โอกาสดีที่ได้อาจารย์สวัสดิ์และอาจารย์บอยเขมราชมาดูแลทั้งแต่งเพลงแล้วก็เรียบเรียงดนตรีให้ค่ะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะพอเพลงเข้าไปถึงมือของอาจารย์สวัสดิ์นี่พี่ลำยองก็ค่อนข้างแบบว่ามั่นใจ
มั่นใจ ค่ะ
เนาะ
ถึงจะยอดวิวอาจจะไม่เยอะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีเพลงร้องหน้าเวที
ค่ะ
เราก็มีเพลงที่สามารถตอบโจทย์คนได้หลายๆปีไม่ได้แบบแค่เป็นกระแสนิดๆหน่อยๆแต่สามารถใช้งานได้ตลอดชีวิตเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนะคะซึ่งเพลงนี้ก็เป็นงานเรียบเรียงของอาจารย์สวัสดิ์สารคามด้วยนะคะที่ปลุกปั้นพี่ลำยองมาตั้งแต่วันแรกๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์คู่บุญคู่บารมีค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าไม่มีอาจารย์สวัสดิ์ก็ไม่มีลำยองหนองหินห่าวในทุกวันนี้ค่ะค่ะ
อืมนะคะมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแฟนๆขาเพลงเตรียมพับกบนะคะก็ขอฟังได้ที่90ลูกทุ่งรักไทยของเราแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ชม MV เพลงนี้ได้ที่ YouTube ของทางแกรมมี่โกลด์ด้วยนะคะแล้วก็นำเพลงนี้ไปร้องไปเต้นสนุกสนานได้ปีใหม่นี่คือจัดเต็มเลย่เนาะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะใช ค่ะไปสามารถใช้งานได้เลยค่ะ
ค่ะนะคะนอกจากนั้นนะคะพี่ลำยองนี่ก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นนักร้องไปงานจ้งงานจ้างอย่างเดียวนี่โอ้โฮทำเป็นแบบมีปั้นลูกส่งลูกศิษย์ด้วย
นะคะ ทำค่ายเล็กๆเป็นค่ายโรงทานค่ะ
ค่ะ
<laughs> เป็นค่ายมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นดูเป็นค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ดนะที่ดูเป็นค่ายที่แบบว่ามีความอบอุ่นอยู่ในนั้นเยอะมากอืม
ใช่ค่ะ มีความอบอุ่นแล้วทีนี้ เราก็ด้วยความที่เราไม่มีลูกแล้วเราไม่มีเด็กด้วยอะไรอย่างนี้แล้วพอ
ค่ะ
ลูกชาวบ้านชาวช่องมาอยู่กับเราเรารู้สึกรักเด็กเรารู้สึกว่ามันเป็นความวุ่นวายที่มีความสุข
ค่ะ
เอาปิดเทอมมาลูกเขามาเลี้ยงหลายคนก็บอกไม่อันนี้เหรอเขามีแต่ปิดเทอมเขาอยากสบายอะไรเนี่ย
สบายตัวเออ
ก็เราช่วงเปิดเทอมเราก็สบายตัวแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ปิดเทอมเราก็อยากอันนี้เราเอาทำความฝันให้เด็กๆด้วยแล้วเราก็มีความสุขวันนี้เขา
ค่ะ อื ม
เมื่อคืนอีกเซตหนึ่งก็กลับไปแล้วค่ะปิดเปิดเทอม
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็อยู่อีกเซตหนึ่งเราก็มีความสุขที่ได้ทำผลงานเพลงให้เด็กๆค่ะประมาณนี้ค่ะ
อื มนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีน้องต้นนันทกรนะคะหอบฝันมาฝากยายซึ่งก็ถือว่าแบบประสบความสำเร็จมากๆนะคะแล้วก็ล่าสุดเลยนะคะที่ได้ฟังที่90ลูกทุ่งรักไทยก็คือสตาร์ป่าข้าวนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
น้องภาชิหนองหินห่าว
ค่ะ
พอใช้นามสกุลนี้ทุกคนแบบมามั่นใจการันตีเลยนะคะ
ค่ะ
เออ
นามสกุลนี้แต่ว่าตอนนี้ให้น้องเซ็กซี่เท่าแม่ไม่ได้เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่
<laughs> เออนะคือเซ็กเบาๆก่อน
<laughs> ต้องรออีกก่อน เซ็กซี่เบาๆก่อน
อื
เซ็กซี่เท่าแม่ไม่ได้นะคะเดี๋ยวแม่ไม่ได้เกิดเพราะแม่แก่แล้ว
ม ค่ะ <laughs> เดี๋ยวคนโทรมาขอจ้างภาชิหนองหินห่าวคนเดียว
<laughs> ใช่เดี๋ยวจะมี feel นั้นอีกนะคะค่ะ
<laughs> เออนะคะก็เป็นเพลงสตาร์ป่าข้าวที่แฟนๆได้ฟังแล้วก็น้องภาชินี่ก็คือพี่ลำยองสอนตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมคะที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ สอน สอนร้องเพลงสอนร้องเพลงสอนการวางตัวสอน acting หน้าเวทีอะไรทั้งหมดเลยทั้งอาจารย์เดชาก็เวลาเอาไปเข้าออกอัด
ค่ะ
cover เราจะให้เด็กๆทุกคนที่มาอยู่กับเรา ฝึกร้องเพลงโดยใช้เพลง cover
อืมค่ะ
อัด cover แล้วก็จะใช้การสอนคือสอนในห้องอัดก่อนที่จะเข้าห้องอัดก็ต้องสอนอยู่ข้างนอกก่อน
ค่ะ
สอนอยู่ข้างนอกก็จะเป็นหน้าที่ของแม่นกลำยองแต่เข้าไปในห้องอัดก็จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์เดชาค่ะช่วยกันสอนประมาณนี้ค่ะ
อื ม อ๋อ ค่ะนะคะ
ค่ะแต่ละเพลงกว่าจะผ่านได้มันก็ต้องใช้เวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนะคะอย่างสตาร์ป่าข้าวเนี่ยถ้าแฟนๆได้เข้าไปชม
ค่ะ
MV นะคะก็จะเห็นแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งน่งแต่งหน้าของน้องพชินี่คือพี่ลำยองดูแลหมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ ดูแลหมดเลยเพราะว่าลำยองเคยเป็นช่างเสริมสวยมา9ปีที่จังหวัดมหาสารคามให้เปิดร้าน
อ๋อ เหรอคะอ๋อเป็นช่างเสริมสวยด้วย
ลำยองก็จะทำผมแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่บ้านก็เป็น ร้านเย็บผ้าคุณแม่เป็นช่างเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบดีไซน์ชุดอะไรด้วยชุดนักร้องเราทุกวันนี้เราก็ดีไซน์ออกแบบเองด้วยค่ะ
สวยค่ะสวยมาก
ค่ะแล้วก็ไปดูแลให้น้องพัชชีถ้าเราจ้างไปเราก็ เราเป็นค่ายมูลนิธิลงทันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เราก็ไม่มีงบจ้างแล้วให้เราไปจ้างในส่วนของ
ค่ะ
ทีมถ่ายทำทีมตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่เรา
ค่ะ
save ได้ก็ save แต่ว่าเราก็ทำได้เองอยู่เราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อนะคะ ค่ะนะคะถามว่าเหนื่อยไหมคะพี่ลำยอง
ถามว่ามันก็มีบ้างแหละแต่ว่าเราไม่อยากพูดคำนั้นเพราะเราจะบอกเด็กทุกคนว่าคำว่าเหนื่อยไม่มีในพจ
ค่ะ นี
นานุกรมของลำยอ่งหนองหินห่าว
ห้ามพูดคำนี้เออ
ห้ามพูดเพราะว่า ถ้าเราพูดมันก็จะมีแต่เหนื่อยกับเหนื่อยอยู่ในจิตใจเราอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเราจะลำบากเราจะอดหลับอดนอนอะไรก็แล้วแต่เราต้องสดชื่น
ค่ะ
ร่างกายเราอาจจะไม่สดชื่นตามความคิดหรือคำพูดเราก็แล้วแต่แต่ว่าเราต้องพูดคำนี้ออกมาเพราะมันจะเป็นแรงผลักดันให้เรามีความสดชื่นในการทำงานมีความพยายามมากขึ้น
ค่ะ
มันมีอยู่แล้วแหละอารมณ์นั้นืแต่
อ ม
เราต้องเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆค่ะมันก็เป็นความพูดง่ายคือเป็นความเหนื่อยที่มีความสุข
ค่ะ ค่ะนะคะพี่ลำยองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ขอให้สมหวังเร็วๆนี้นะคะมีน้องแบบว่าให้ได้ชื่นใจนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่ลำยองต่อไปด้วยรวมถึงทุกๆงานเพลงแล้วก็ศิลปินน้องๆในค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ดด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะลากันไปค่ะพี่ลำยองเดี๋ยวต้องส่งท้ายกันด้วยร้องสดๆเตรียมพับกบ
วนไปอย่างนั้นค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
แหมจะพูดชื่อเพลงก็จะพูดผิดนะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> คือจะพูดให้มันถูกไงมันก็กลายเป็นมันผิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เตรียมพับกบนะคะจากลำยองสักท่อนหนึ่งค่ะ
ค่ะ เตรียมพับกบ เตรียมพับกบ เตรียมพับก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 บ เตรียมพับกบ พบกับ ความบันเทิงดนดนเฮิงเฮิงจังได้เบิงดนตรีวงดัง ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาจ้า เชิญทุกท่านรับฟัง หมอลำหาวยาวเพลงดังเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อละเด้อเด้อใช่เด้อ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 
เย
ขอบคุ้ณค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาคุยกันที่
ค่ะ
90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะขอให้แบบทุกผลงานประสบความสำเร็จนะคะงานจ้างวิ่งเข้าหาทุกวันเลยเป็นงานจ้างเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมมีน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ลำยองหนองหินห่าวค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณดีเจออยค่ะ